สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่ที่มา Sukhothai พี่น้องมาตรง ทางมันขาดครับช่วงที่น้ำท่วมบางหันนะครับ พี่น้อง มันขาดครับก็เลยมาดักตรงกุลขาย่อสั้นดีๆอยู่
น้ำยังแรงอยู่เลย
น้ำยังแห้งอยู่พี่น้อง มีปลาสอยบ่
ปลาจะติดวะ โอ้ยปลาอีแปบเนี่ย โอ้เฮียเบิด
ปลาอีแปะพี่น้อง
หัวเสียบดุงดิ้งดุงดิ้ง เก็บไป
เอาไปทอดครับผม ตัวใหญ่อยู่ อันนี้2 เส้นเครื่องนี่พี่น้องนี่
โอ้ยล่วง คือบรุษ
ติดเหงือกเพื่อน
เวลาอยากให้รุดบรุษเด้เลย เอ้าเฮียอีก
ยังอยากให้รุดบ่รุดด้วยล่ะ
โอ้ดึงโอ้นั่นรุดแล้วเห็นไหม
เอานั่น มันเป็นยังสิซะละ บางทีมีปลาสอยมาโดดบ่พี่น้อง ตัวเดียวก็เอาตุ๊บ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 
อ้าวมาสองตัว
สองตัวพี่น้อง ปลามันก็เริ่มมันเลยพี่น้องตัวอ่อนปุ๊กลุกอยู่ครับผม แต่มันก็โดนๆมาพี่น้องเอ้ย จอบเอาครับผมจะจังไหนละมันเนี่ย สองตัว
มาเยอะแปบโอ้โหอุ้ยปลาสร้อยปลาสร้อย
แปบโอ้ย ไปใส่ไปใส่กันมาไปใส่กันมา นี่ตัวใหญ่พี่น้องวะเลย
ตรงรุ่นนี้ เอาไอ้แปบลวงหมดเลย แปบลวงหมดแล้ว
แปลว่าตัวใหญ่พี่น้อง จอบเอาทีละตัวก็เอาวะ ไปติด
มาแก้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
สอง
สอง ทีละตัวสองตัว
นี่ก็บติด
ดีก็บ่ติดพี่น้องเอ้ย
ต้องทำใจช่วงเนี้ย นี่แหละ
หาปลายากพี่น้อง คือแถวบ้านผมนี่หาบ่ได้ตอนนี้ โดนก็สิมาแถวบ้านครับของแถวบ้านน้ำมีครับแต่ มันเน่าพี่น้อง น้ำมันดำ มันขาฝนครับขาน้ำจากกำแพงก่อน ก็สิหายไปบ้านนี่
สิมาใหม่
เอาจอบเอาครับ อีแปบก็เอา
นี่ไงอีสวย ทีละตัว
รุ่นน้ำกันพี่น้องรุ่นเทละโตแล้วช่วงนี้
ไปยังดิ เผื่อมันจะมาเป็นฝูง โอ้ยพลิกไปเลย
โอ้อีกไปซ้ำ
เอ้า
โอ้ยังเหลือยังเหลืออยู่โอ้
โดดทะลุไปอีก
มาหาตัวพี่น้อง
ไปแค่สอง
ไปซะสอง
อีกตัวหนึ่งคือมันโดดทะลุไปได้
ตัวมันหน่อย
ว่ายอก็ไม่ขาด
ตัวมันหน่อยครับปลามันสิขายเป็นปลาสองเส้น
มาแล้ว
หัวเสียบหัวเสียบโอ้ปุ่มนี่พี่น้อง
หลายตัวอยู่
เป็นปลากิเดิด
เฮียบ่สิเฮียบ่
มันไปยังมีมันไม่แนวตากพี่น้อง
<laughs> อึบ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  มาหลุดอีก เขย่าเลย
หัวเสียบ
ติดเหงือกมันน่ะตัวนี้
ติดเหนือพี่น้อง ออกมาออกมาเดี๋ยว
ติดเหงือกอ่ะ
เขาเหนือพอดี มันก็โดนๆพี่น้องเอา จอบเอาครับ
นี่แหละ <laughs> ทำใจ ต้องทำใจน้อยนึงนะ วางไม่ดี อุ้ยอุ้ยอีแปบปื
โอ้ยอีแปบไง
ย พลิกไปเร็วแท้แล้ว
พลิกออกซ้ำ
ยอก็พลิกเร็วจึง
หนำ ผัดปลามาน้ำเนี้ยผัดปลามาน้ำเนี้ย
มาแล้ว สองตัวอุ้ยปลาอะไรอ่ะ
เทโพหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวปลาใส่ใหญ่ตัวนึงครับ
มีปลาเทโพน้อยด้วย
ปลา
มีจุดไหม
นี่
เอาระวังปลาสร้อย
ปลาใส่กัน ตัวที่พอแต่ละตัวพี่น้องปลาใส่
โอ้ลูกเทโพน้อยปล่อยมันไป
เป็นจุดดำๆข้างๆพี่น้อง นี่ขางแก้มขางเงียกเพื่อนนะ นี่ครับ
เทโพน้อย
เทโพน้อย
ลูกมันไป
ไป
ไปบอกแม่มาเด้อ
ได้แต่ลูกมันนี่พ่อแม่นบ่เคยได้เสียดอกแถวนี้ เดี๋ยวมันกลับลงคลองครับ
ลงลูก
ติดหมองติดหยังเพิ่น
เอามาแล้วเอา
เอ้าเหียซ้ำ
ตกสัก
ตัวใส่กับตัวงามอยู่มันเห็นบ่มาเป็นฝูง
วิ่งเลยวิ่งดิว
ตึกแล้วตึกแล้ว ตึกแล้วตึกแล้วโอ้ยมาอีกแล้ว
โอ้ยมาอีกแล้ว
โอ้เสียมือเสียมือ
เก็บมันโยนไป ไม่เอาไป
มันก็สิรุ่นนี่หลายพี่น้องลูกเทพโพครับ ตึกตึกตึกมันปลาสอย
อยากได้ตัวใหญ่
มาหลายตัว ยุบแล้ว
มาแล้ว
ยุบแล้วยุบแล้
โอ้โห สี่ตัว
ว
ตรงรุ่นนี้
<laughs> ตีตัวพี่น้อง
ระวังระวัง
ตัวมันงามครับ
ตัวเบลอเลยเนี่ย นี่โดดแล้ว
โอ้เสียบ เดี๋ยวละ
เอา ที่โดดไปไหนอะ
ทะลุ ง่ายพี่น้องง่ายจาก ตรงทางขาดนะครับผม เอาเบิ่งมองว่าว่านก่อน อยู่ไหนมันก็พอติดอยู่พี่น้อง มันก็โดนๆฮะ ก็เลยง่ายลองมาเบิ่งมองนี่กัน
เอาโดดแล้ว
นี่ นี่ นี
นี่ห่ลายตัวอยู่
มามันนี่มีที่ตักอยู่บ่ย่านแล้วมันนี่
<laughs> เอาเฮีย
ปลากระรุ่น
หนึ่งสองเส้นพุ่นน่ะ
สองชิ้น
หมุนขาย่อไหม
รุ่นขายย่อมเลย เอาละ ปวดไม้เข่าย่อบนเนี่ย ตึกตึกอยู่ตัวละอยู่ใส่ละปลาอยู่ใส่ละปลา
นู่นดิ หญ้า <laughs> เห็นเป็นหญ้าไหม
ตึกตึกตึกอยู่นะพี่น้อง
ปลา มาแล้วมาแล้ว
ทะลุทะลุ
ยังเหลืออยู่ เอาล่วงเลย
โดดไปแล้ว
โยไปแล้ว เหลืออยู่ โอ้เฮียไปอีก เอ้า
เอา
<laughs> อย่าสาวแรงอย่าสาวแรง
ไปทราบพี่น้องเลย
อุ้ย ล่วงเลย
เหลืออยู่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 
เหลืออยู่ที่อ้าวเอาเร็วๆ <laughs> ทิ้งแรงไม่ได้
หัวเสียบหัวเสียบ
อ้าวนอนมานอนมา เอา
ไปครับ
ติดสี่ได้สาม
เขาย่อบ่ บวชอยู่ข้างๆนี่เขาบ่เขา ติงบ่ติง
นั่นหัวเสียบ
หัวเสียบตัวหนึ่ง
เสียบสองสาม
สอง สาม รุ่นนี้ยังอยู่พี่น้อง ไปแปบ
ปลาสอยตัวนุ่นดิ
แต่เห็นไหมผม
นี่มันไต่ ไม่เขย่าอ่ะ
อย่าทะลุอย่าทะลุ
<laughs> อีกตัวนึงจะล่วงแล้ว
นี่ก็ปากหน่อยพี่น้อง ไปไปไป
มีแต่ลูกปลาปาก
จะรู้ว่าปากครับผมตัวน้อยนะฮะ
ลูกปลาปากหลาย มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วไปแล้ว
โดดทะลุไปอีก
ทะลุไปแล้ว ปลากระจกกระตุกใหญ่หนึ่ง
ซ้ำปลาสร้อยเลย <laughs> ตัวเท่ากับปลาสร้อยเลย
นี่ใหญ่พี่น้องปลากระจก
ตัวเบลอ โดดเหนือทะลุไปแล้วหนึ่งงั้นยังมี
ทะลุไปแล้ว อยู่
ตรงรุ่นนี้ รุ่นนี้กำลังดี
ทะลุไปสอง ปลามันตัวหน่อยก็หม่องแรกอยู่พี่น้อง
<laughs> แปลกอะที่เดียวกันอะ
ตึกอยู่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 
โอ้โห หลายตัวเลย เอาล่วงเลย
หัวเสียบรถ เอาละพอได้งานจุพี่น้องแบบนี้
<laughs> อย่าไปชมมัน
หน่อยว่าเป็นยังครับขอให้ติด
ปั๊บปั๊บปั๊บอยู่ ตึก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 แล้ว
ตีแล้วตีแล้วตีแล้วจักโตจักโตจักโต
ห้า
ตอนนี้หาพี่น้อง ตักไปเดี๋ยวจะถึงตัว
ตักไปแล้วสอง ดึงเอาเถอะ ปูก็ไม่ยอมออกนะปู มาแล้วหนึ่ง
สองสาม
สอง อ้าว ห้าเอาเหลือสี่
ไปอย่างนี้ก็ ปลากระโหด้วย
ตกใจคิดว่าปลา <laughs> คิดว่าปลากระทิงอะไรเงี้ย
ผลงานวันนี้พี่น้องเอ้ย เอา ได้อยู่ได้ละ เกือบ2 โลอยู่พี่น้องเอ้ยตัวก็กำลังตะมูตะมีพี่น้อง แต่ว่ากำลังถอดแสบครับรุ่นนี้อ้วนพี่น้อง
อ้วนอยู่เด้
ปลาเริ่มจะมันแล้วครับผม นี่ ต้องรุ่นนี้ยังมวนครับยกมวน
ไม่ค่อยมี
<laughs> ไม่ค่อยมีพี่น้องก็ยังได้อยู่ครับคิดว่าบ่ได้เอ้ายังติดมาตัวหนึ่งนี่ลูกปลากระโหน้อยครับ นี่ครับพอได้กินนะพี่น้องมันในช่วงนี้ครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับจะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม